เป็นคุณแม่ลูกสามค่ะ ตอนนี้น้ำหนักลดไปแล้ว สิบห้า กิโลภายใน สอง เดือนค่ะ เป็นคุณแม่ลูกสามค่ะ ผ่าคลอด ทำหมัน พุงนี่ย้วยมาก แขนขาใหญ่ไปหมด น้ำหนักค้างเยอะมากและลดยากมากค่ะ เคยน้ำหนักค้างหลังคลอด เยอะมากถึง หกสิบแปด กิโลเลยค่ะ เคยทำมาทุกวิธีแล้วนะคะ ที่ใครๆบอกว่าดีจะลดได้ ไม่ว่าออกกำลังกาย กินคลีน กินอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนทำมาหมดทุกวิธีค่ะ แต่ก็ไม่ลด ตอนคนที่สองนะคะ ลูกคนที่สองก็คือลดได้บ้าง พอคนที่สามเนี่ยสิคะ หนักสุด แทบไม่กระดิกเลยค่ะ พยายามไปเสิร์ชหาตัวช่วยที่ว่าดี ยาลดน้ำหนักที่เขาว่าลดเร็วลดไวลดจริง กินไปปวดหัวใจสั่น เลี้ยงลูกไม่ได้ ทำงานก็ไม่ได้ ลดไปนิดนึง เด้งขึ้นกลับมาอีกเป็นเท่าตัวเลยค่ะ ลองมาเยอะ ลองมาจนท้อ จะถอดใจแล้ว คิดว่าชาตินี้ยังไงเราก็คงไม่ผอม แต่พอได้มาเจอตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าประทับใจมาก ใจไม่สั่น ไม่ปวดหัว นอนหลับสนิท ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆ แต่น้ำหนักลดลงทุกวัน แปลกใจมากเลยค่ะ กินกินนอนนอนก็ผอมได้ ตอนนี้นะคะ น้ำหนักลดรวมไปทั้งหมด สิบห้า กิโลแล้วค่ะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สอง เดือนเองนะคะ พุงที่เคยย้วย ตอนนี้ไม่ย้วยแล้วนะคะ ขอบคุณโค้ชไอติม และเทคนิคดีๆ ที่ช่วยให้คุณแม่ลูกสามคนนี้ได้กลับมาสวยแซ่บอีกครั้งหนึ่งนะคะ